วันนี้นะคะมีสองคำมาให้เรียนรู้นะคะคำว่า turn on นะคะกับคำว่า open นะคะมาดูซิว่ามันใช้แตกต่างกันยังไงนะคะนี่นะคะเห็นทีวีข้างหลังไหมคะทีวีนะคะถ้าเราจะเปิดทีวีเราใช้ turn on หรือว่า open นะคะเราใช้ turn on หรือว่า open นะคะหลายคนสับสนนะ open เคยชินกับภาษาไทยคำว่าเปิดเปิดทีวีต้องใช้คำว่า open open นะคะ turn on ใช้กับอะไร turn on turn off นะคะ turn on แปลว่าเปิดนะคะ turn off แปลว่าปิดใช้กับอะไรที่แบบเป็นสวิตช์นะคะเป็นสวิตช์เปิดปิดอย่างไฟอย่างทีวีอย่างเงี้ยทีวีเราใช้คำว่า turn TV on นะคะ turn TV on นะคะ
Turn on the TV, turn it on. Turn on the TV, turn it on.
ส่วน open นะคะ open open ใช้กับคำว่า open the door please หรือว่า open the window please เนี่ยนะคะ open เปิดประตูนะคะ เปิดหน้าต่างนะคะ ใช้คำว่า open นะคะ open โอเคไหมนะ
Open the door. Open the door.
ถ้าชอบคลิปที่ครูทำนะคะ อย่าลืมกดหัวใจนะคะ กดติดตามแล้วก็กดแชร์ มาเจอกับครูดาวคลิปหน้า สวัสดีค่ะ